ค่ะกลับมาอยู่กับเล่าสู่กันฟังในช่วงที่สองนะคะ Health and Beauty ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาช่วงนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสวยความงามสำหรับสาวๆกัน
อืม
ต้องบอกว่าสมัยนี้หลายๆคนหันมาดูแลตัวเองกันมากขึ้น
ใช่ ใช
ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเออ
่ ใช่ คนสวยเต็มไปหมดเลย หน้าตาผิวพรรณทุกอย่างผุดผ่อง
รวมถึง เราด้วย
เอาใช่เอออืม
<laughs> ที่กำลังอยากจะสวยนะต้องบอกว่าดูแลตัวเองอะดีแล้ว
ใช่
แต่ว่าต้องดูแลให้ครบถ้วน
อือหือ ใช่
นะ บางคนดูแลเรื่องของการออกกำลังกาย ดูแลเรื่องผิวพรรณเรื่องของเส้นผม
อือหือ
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมไปว่าเขาก็มีความสำคัญ
อือหือ นั่นก็คือ
นั่นก็คือ Hey your hand
น้องเล็บและน้องมือของเรานั่นเอง
ถูกต้องนะคะ วันนี้เราก็เลยมีเคล็ดลับดีๆ
อืม
ที่จะมาดูแลเรื่องของสุขภาพมือ
ใช่
แล้วก็เล็บมาฝากกันนั่นเองค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าตอนนี้นะ หลายๆคนก็อาจจะชอบในเรื่องของการทาเล็บ
ทาเล็บนะอย่างนี้เลยอืม
อ่ะยกตัวอย่างอย่างนี้ บางคนชอบต่อเล็บ บางคนก็ชอบที่จะเพ้นท์หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อือหือ
แต่ว่าการดูแลจริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจากการที่คุณต้องดูแลเขาจากภายใน
ภายในใช่แล้ว
ใช่นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแลจากภายในเนี่ย
อืม
ต้องบอกหลายๆครั้งที่อาจจะเกิดการแบบอุ๊ยตกใจ
เออเพราะว่าเล็บคุณ
คือแบบ เออทำไม
เออคือหน้าตาสวยแล้วพอสวัสดีค่ะยกมือขึ้นมาไหว้แค่นี้เขาก็เห็นแล้วว่าเล็บเราเป็นยังไงบางคนนี่แบบเหลืองปลายร่อนกร่อนหรือบางคนเป็นรอยฉีกขาดอืม
เออ อืม เออ แล้วก็มี ฉีกเป็นบางคนแบบแบบว่าเป็นน้ำทะเลคลื่นขึ้นมา
เป็นเออเป็นคลื่น
หรือแบบมีดอกเล็บ
<laughs> อ่ามีดอกเล็บใช่
ซึ่งก็คือสีขาวๆที่มาจากข้าง่ในของเราอีกทีนึง
ใช อืมเรามีวิธีแก้ไม่ต้องห่วงใช
นะคะ มีวิธีแก้จริงๆนะ
่
ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะ เขาก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนะคะอย่างแพทย์หญิงวชิรารุทรวณิชนั่นเองค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านด้วย กิทรติเนลเลาส์นะคะ
อือฮึ
อยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญผิวหนังนะคะ จาก
อืม
รามาเอ่อ
รัมพาดา International Skin Clinic อืม
รัมพาดา ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเขาก็มีแบบว่าข้อมูลให้ความรู้มาค่ะว่าผิวมือนะคะ แล้วก็เล็บของเราเนี่ยมีโครงสร้างที่แตกต่างจากผิวส่วนอื่นๆในร่างกายของเรานะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าผิวมือของเราเนี่ยมีความหนากว่าส่วนอื่นๆ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่
รวมถึงการจับต้องของต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ได้รับการเขาเรียกว่าทนุถนอมเท่าที่ควร ก็จะเกิดการหยาบกร้าน
อืม
บางคนแบบ
แห้งแตกมือแตกมือด้านเพราะยกของหนักด้วย
เออ ใช่ เวลาแบบมีผู้ชายมาแบบจะจูงมือข้ามถนน
อืม
ตกใจนึกว่าไปเถอะจับคนผิดเออ
เออใช่จับอะไรอยู่แบบสากเชียว
แบบ <laughs> หรือแบบเฮ้ยที่บ้านเล่นบาร์ต่างระดับหรือเปล่า
<laughs> เออ มือด้านเป็นตุ่มๆเลยอะนะเออ
<laughs> อะไรอย่างนี้ ก็ต้องระมัดระวังไง
ไม่ได้เราเป็นผู้หญิงต้องดูแลทุกจุดเนาะ
ใช่นะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าการดูแล เนี่ยมันก็ต้องแบบว่าเฉพาะส่วนนิดนึงนะ
ใช่
เริ่มจากแบบว่าภายในนิดนึงเออ
อืม ก็คือเขาบอกว่าการดูแลสุขภาพจากภายในเนี่ยก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละแปดแก้ว
ค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องเบสิกที่เราดูแลสุขภาพของเรา
อืม
แต่มันจะส่งผลทำให้มือแล้วก็เล็บของเราเนี่ย
ค่ะ
พลอยชุ่มชื้นแล้วก็ได้รับเอ่อความนุ่มนวลไปด้วย
อ่า
อ่าอย่างที่สองก็คือรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็โดยเฉพาะวิตามิน
อืม
บี สอง นะ เพราะว่าวิตามิน
ค่ะ
บี สอง เนี่ยเป็นตัวช่วยในการสร้างการเจริญเติบโตของเล็บให้เล็บชุ่มชื้น
เออ
ไม่ทำให้เรามีดอกเล็บเป็นด่างอ่ะบางคนเล็บมาเลยลายพร้อยเป็นจุดมาเลยโอ๊ยบอกเพชรเล็บที่ไหนทำไมมันจุดเหมือนกันเลย
อ่า เออเออ <laughs> แต่จริงๆไม่นะ
เปล่าดอกเล็บขึ้นอืม
เออ มันไม่ดูจริงๆดูไม่สวยแล้วก็จะดูเหมือนเราแบบว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง
ไม่สวยใช่ ใช่นี่คือผลของการขาดสารอาหาร
ค่ะซึ่ง
อืมเพราะฉะนั้นต้องเสริมวิตามิน บีอ่า
อ่าวิตามิน บี หาได้ที่ไหนคะ
ได้เยอะเลยจากตับในนมเนยถั่วผักใบเขียวปลาแล้วก็ไข่แล้วก็เออแล้วก็รวมไปถึงอาหารประเภทธัญพืชด้วย
อืม ค่ะ อืม
อืม
นะ พวกถั่ว เอ่อ ถั่วลิสงไหม
ใช่เออได้ได้ได้ถั่วได้หมดเออวิตามินบี
ได้ใช่ไหม ถั่วเหลือง อ่าลันเตาได้หมดอ่า
อ่า
นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการทานผักผลไม้นั่นเอง่
ใช
นะคะ แล้วก็ดูแลจากภายในไม่พอ
อืม ภายในไปแล้วต้องดูภายนอกด้วยอืม
ภายนอกเสริมเสน่ห์นิดนึง ซึ่งต้องบอกว่าการเสริมเสน่ห์เนี่ย
อืม
เราสามารถเขาเรียกว่าดูแลง่ายๆนั่นก็คือการที่คุณเนี่ยทำความสะอาด
อืม
ก็คือเป็นแบบว่าแปรงนุ่มๆนะ บางคนแบบอุ๊ยที่บ้านมีแปรงพอดีเลยเป็นแปรงซักผ้า
อือฮึ เออเอามาขัดเลย
คือแบบเอายังไงกระดานไม้แล้วขัดเลยไหม
เออไม่อืมเยินหมดนะ
ก็ฟังดูแล้วเออเลือดกระจายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่โอเค
ใช่
ก็คือดูแลสุขภาพเขานิดนึง คือลงทุนนิดๆหน่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็ทำความสะอาดกับน้ำอุ่นซึ่งก็จะช่วยเรื่องฆ่าเชื้อโรค
อืม
แล้วก็รวมไปถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรทำให้มือของเรามีความนุ่ม
นุ่มอ่า
ชุ่มชื่นนะคะ
ใช
แล้วก็บำรุงด้วยครีมสำหรับทามือทา
่ อืม hand and nail เนอะ
เล็บ อ่า
hand and nail cream ที่เขามีไว้เฉพาะเลยเนอะ
ค่ะ
อืมก็ทาไป
ใช่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้น
อืม
แต่ว่าในช่วงนี้เราก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่อยากจะดูแลเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นเราก็มีวิธีการดูแลแบบง่ายๆมาให้แบบว่าเป็น
อืม ใช่
เอ่อ ตัวเลือกสำหรับใครที่อยากจะสะดวกแบบไหนก็ลองทำแบบนั้นดูนะคะ
อือหือ อือหือเหมือนกับว่าเรากำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วด้วยเออโรคมือเท้าแห้งแตกด้านกันก็เป็นกันบ่อยเพราะฉะนั้นเรามีวิธีมานำเสนอให้เอ่อมือของเรานุ่มแล้วก็ไม่สากอีกต่อไปเวลาหนุ่มๆมาจับมือก็จะรู้สึกโอ้นุ่มนุ่มน่าจับแล้วก็จะไม่ปล่อยเลย
อ่า ค่ะ อืม เออ <laughs> สักพักแบบว่า
<laughs> เหงื่อ
<laughs> เหงื่อ
ไม่ใช่เอามาวิธีแรกก็คือเขาบอกว่าผสมน้ำตาล baby oil และสบู่เหลวอย่างละสองช้อนโต๊ะแล้วก็นำเหล่านี้มาเทใส่มือผสมกันแล้วถูมือไปมาเหมือนกับว่าเรากำลังฟอกสบู่มืออยู่อ่า
อื ม
ทำอย่างนี้ประมาณห้านาทีแล้วก็ล้างมือให้สะอาดอ่ะ
นะคะ ง่ายมาก อ่ะยังไม่หมด
อืม
บางคนบอกว่าที่บ้านพอดี baby oil หมดเอ่อ
อืม
พอดีเดินไปในครัวเจอมะนาว
มะนาวใช้ได
มะนาวช่วยคุณได้นี่เขาบอกว่าผสมน้ำตาลนะคะ
้อืม
น้ำมะนาว แล้วก็เป็นครีมสดอย่างละ
อืม
หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นคุณก็นวดฝ่ามือไปเรื่อยๆนะคะ
นวด
จนกระทั่งน้ำตาลเนี่ย ซึ่ง ซึ่งมีส่วนเขาเรียกว่าคล้ายๆ
มันเหมือนกรวดๆเนาะ
อ่า แล้วก็ขัดเซลล์ผิวที่แบบอาจจะตายแล้วให้แบบว่าจนละเอียดไปหมดเลยนะ
อืม
จนน้ำตาลละลายแล้วก็โอเค
อืม
ถือเป็นอันว่าเสร็จสิ้น
อืม อันนี้เคยลองทำนะ มือนิ่มเลย
อ่า
มือที่แบบเป็นตุ่มๆที่เออเหมือนเล่นบาสต่างระดับเออ
เออเป็น <laughs>
ไม่คือตอนนั้นถือกระเป๋านักเรียนไงตอนเด็กๆก็ถูถูไปโอ้นิ่มนุ่มเลยหายใช่
อ่า หายใช่ไหมคะ ดีค่ะ
เอาล่ะวิธีต่อไปผสมนมสดแบบธรรมดา ไม่ต้องใช้ low fat อุ่นๆ
อืม
สักครึ่งถ้วยกับน้ำตาลแล้วก็โยเกิร์ตธรรมชาติอย่างละ
ค่ะ
สอง ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำมันกลิ่นลาเวนเดอร์ สองสาม หยด จากนั้นก็แช่มือลงไป
อื
อ่าแช่มือลงไปก็จะรู้สึกอุ่นๆ
ม
นุ่มๆแล้วก็ทิ้งไว้สักพักก็ล้างมือแล้วก็ได้มือนุ่มๆกลับมาค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
อืม
อะ ยังไม่หมดนะคะ เกลือเนี่ยต้องบอกว่าคุณสมบัติของเกลือมีประโยชน์มากมายจริงๆนะ
ใช่
เออ เราก็สามารถใช้เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวอีกเช่นเดียวกัน สองช้อนชา
อือฮึ
ผสมกัน แล้วก็ใช้ถูมือเบาๆนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ใช้อาจจะเป็นแปรงสีฟันที่คุณไม่ได้ใช้แล้วหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มาขัดเบาๆบริเวณเซลล์ผิวนะคะที่ตายออกไปแล้ว
อ๋อ อือฮึ
ซึ่งสำหรับอันนี้เนี่ยต้องขอแนะนำนิดนึงว่าไม่ควรทำเกินอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อืม อืม
บางคนบอกโอ้ทุกวันเลยละกันสักพัก
เอออยากได้มือนิ่มเอออยากได้นิ่มมาก
<laughs> สักพักเละเลยอะไรอย่างงี้
เออ
คือ
เปื่อยลอก
กรดของมะนาวไง ก็อาจจะแบบว่าไม่ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เยอะขนาดนั้น เพราะว่ามีกรดสูงนะคะ
อืม อือหือ
ก็ทำสม่ำเสมอก็แล้วกัน นอกเหนือจากทำให้ผิวมือของคุณนุ่มขึ้นแล้วเนี่ย ยังทำให้
อืม
สีผิวของคุณมีความเสมอมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
อืม
แต่ว่า
แต่เขามีข้อระวังนะอ่า
อ่าระวังนิดนึง คือบางคนแบบกัดเล็บ อ่ะยังไงเป็นแผล
เออ
เออ บางคนแบบว่าเพิ่งโดนมีดบาดมาทำกับข้าวให้คุณสามีอะไรอย่างนี้
อืม เจอมะนาวบีบเข้าไปสิโอ้โห
เอ อ ก็แบบ <laughs> เสียงสูงมาเลย
อ้า วมันจะแสบแล้วอาจจะระคายเคืองตรงแผลตรงนั้นได้นะอ๋อ
นะคะก็ต้องระมัดระวัง ค่ะ อ่ะ
เอามาวิธีสุดท้ายเขาบอกว่าถ้าวันไหนที่มือเราเนี่ยทำงานหนักๆ อย่างเช่นทำสวนหลังเอ่อหลังบ้านหรือว่าล้างรถ
ค่ะ
หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยให้เทเกลือใส่ฝ่ามือด้านหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่มืออีกด้านหนึ่งอ่ะเนี่ยอ๋อเทเกลือใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกอีกข้างหนึ่งแล้วก็เอามาถูกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าถูกันประมาณเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเลยนะ
เออ
คืออาจจะดูทีวีไปก่อนก็ได้แบบเออมือก็ถูไปสิเออ
อ่ะ เอาประมาณ ไม่ต้องแบบว่าอาจจะ สิบ นาที ห้า นาทีก็แล้วแต่ตามสะดวก
อืมแล้วแต่เออก็ทิ้งไว้ให้มันได้เอ่อระยะเวลาหนึ่งนะแล้วเราถึงค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่น
ค่ะ
แล้วก็น้ำอุ่นก็ต้องน้ำอุ่นพอดี
อืม
ไม่ใช่ว่าน้ำอุ่นที่ร้อนไปร้อนเกินไปก็จะทำให้เอ่อมือเนี่ยยิ่งขาดความชุ่มชื้นมากกว่าเดิมอีกอืม
อืมใช่แล้วนะคะ อ่ะเราพูดถึงเรื่องของการบำรุงไปแล้ว
อือหือ
เรามาพูดถึงอีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวัง
อืม
เพราะว่ามือของเราเนี่ยจะต้องทำความสะอาด แล้วก็ต้องเขาเรียกว่า คือ อ่ะ อย่างเช่นล้างจาน หรือว่าเราต้องถือของหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อือหือ
ยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ อย่างการล้างจานบ่อยๆเนี่ยเป็นประจำ บางคนบอก เอ้ยมือจะได้นิ่มไม่จริงนะคะ
อืม
เขาบอกว่าจะทำให้มือเนี่ยสาก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าคือกรดของแบบน้ำยาล้างจานก็จะทำให้เราของแบบมือของเราเนี่ยแบบดูไม่นุ่มนวลอะไรอย่างงี้
น้ำยาล้างอืม
ก็ต้องระมัดระวังอาจจะใช้เป็นถุงมือแทนนะคะ
อืม อือหือ
อ่ะ เป็นเคล็ดลับคร่าวๆมาฝากกันสำหรับสาวๆที่ไม่เคยดูแลหรือว่าดูแลแบบไม่ดีเท่าที่ควรในการดูแลผิวมือแล้วก็เล็บนั่นเองนะคะ
อืม อืม
อ่ะ พูดถึงเรื่องของการดูแล เอ่อสุขภาพมือไปแล้วเอาใจนิดนึง
อือฮึ อืม
สาวๆอย่างเราต้องทำไมคะดูดวงเนาะเออ่
ใช อื
<laughs> อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของการทายใจแล้วก็นิสัยจาก
ม อืม
การใส่กระโปรงนะคะ
อือหือ
ถามแบบว่าอย่างกระปอมชอบใส่กระโปรงแบบไหนคะ
ชอบจริงๆก็ชอบแบบเหนือเข่าขึ้นมาหน่อยนะเออใช่จะเออเอาจริงๆเป็นเออนิดนึง
โชว์เรียวขานิดนึงอ่านิดนึง
ทรงเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงเบรกหน้าเรามาเล่าให้ฟังกันว่าจะเป็นยังไง
อืม อืม อ๋อจะพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมโอเคดีเลยอืม
ใช่แล้วนะคะ อ่ะแล้วก็เรื่องของเอ่อที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะ
อืม
เอ่อ eduzones dot com นะคะที่เอาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของผิวเล็บอะไรมาฝากกัน
ใช่คุณผู้ชมเองก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะเล็บมือเราเพราะว่าบางคนเนี่ยอะไรติดกัดเล็บก็มีติดแคะเล็บติดอะไรพฤติกรรมแบบนี้นอกจากจะเสียบุคลิกแล้วเนี่ยยังส่งผลเสียต่อสุขภาพของเล็บเราเองด้วยนะเนาะเพราะว่าเล็บที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเออตายแล้วกล้าโชว์กล้าโชว์เนาะเขาบอกว่าจะต้องมีเอ่อมีเลือดฝาดสีแดงๆสีชมพูอยู่ที่เล็บเหมือนกับว่าเอ่อเลือดในร่างกายเราเอ่อดันไปหล่อเลี้ยงเอ่อให้เล็บดูอมชมพูอย่างที่เราเห็นเวลาที่ไปตามเอ่อร้านทาเล็บอย่างเงี้ยเขาก็จะทาเป็นแบบเส้นสีชมพูเออให้ดูมีเลือดอย่างนั้นแต่เราก็มีวิธีอย่างที่บอกไปแล้วว่าสามารถทำให้เล็บเราเนี่ยชุ่มชื่นแข็งแรงด้วยจากภายในสู่ภายนอกได้ด้วยเออ
ค่ะ ค่ะ <laughs> อืม ไปหล่อเลี้ยง อืม คล้ายๆแบบอ๋อ นะคะ ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าการทาเล็บเนี่ยทำให้เราอาจจะเป็นการบ่งบอกบุคลิกภาพของเราว่าเราเป็นคนชอบสี่ผิวแบบไหนหรือว่าอยากจะเป็นวันนี้ลูกหวานๆทาสีชมพูหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็อย่าลืมที่จะทาเอ่อเขาเรียกว่าครีมแล้วก็อย่าทาเล็บบ่อยจนลืมที่จะแบบว่าให้เขาได้หายใจมีออกซิเจนกับเล็บนิดนึง
ใช อืม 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 พักเล็บอืม ใช่ไม่งั้นก็จะเหลืองออกมาเหลืองเลยหรือว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ทาเล็บที่เอ่อคุณภาพต่ำก็จะทำให้เล็บเราเสียได้อาจจะเป็นคลื่นหรือว่าเป็นสีแข็งๆเขียวๆอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะนะคะแล้วก็อ่ะอย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วเนี่ยก็ดูแลต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้ในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิต
อืม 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 อืม
อย่างเช่นวันที่แบบมีการสวมแหวนเออเป็นวันที่แบบ
เออยิ่งนิ้วมือนี่สำคัญที่สุดเลยนะนิ้วนางข้างซ้ายนี่แต่บำรุงนิ้วเดียวไม่ได้นะคะ
นะ <laughs> แต่สังเกตไหมว่า
จะต้องทำทั้งมือ
อย่างแบบหน่อยนะเองก็มีความรู้สึกว่าคือในบรรดานิ้วมือทั้งหมดสิบนิ้วของเราเนี่ยรู้สึกว่านิ้วนางเนาะเราเป็นนิ้วที่แบบว่าสวยที่สุดละพร้อมมากยังคงแบบว่างอยู่
อืม อืม ทำไม อ่ะ เออ
<laughs> ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไหม <laughs> ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แต่ว่านี่ไงคืออยากให้แบบการดูแลนิ้วมือแล้วก็เล็บของเราเนี่ยคือเป็นช่วงเวลาที่คุณพร้อมเหมือนแบบสาวๆคนไหนที่ยังแบบโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
ถึงวันนั้นเราจะได้แบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมนิ้วของเราสวยจังเลยแล้วพอมี
อืมสวยรอแล้วสวยรอไปก่อนเลยเนาะอืม
สวยรอไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ก็ถือว่าเออเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่แบบคุณสาวๆสามารถนำไปใช้ได้เองง่ายๆที่บ้านเนาะไม่ต้องไปแบบเสียเวลาหรือว่าเสียสตุ้งสตังค์เยอะแยะมากมายไปทำที่ร้าน
อือหือ อืม ทำเองได้ด้วย อือหือ ใช่อ่ะ
นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้า
ไป อืมพบกันใหม่เบรกหน้า
อย่างที่บอกไปว่าเรามีเรื่องของการทายนิสัยจากกระโปรงมาฝากกันเออใครจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
กระโปรงอืมน่าสนใจ